สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG ครับ วันนี้อยู่กับ Last Epoch นะครับ เปิดซีซั่นใหม่นะครับซีซั่น2วันนี้ก็จะมาแนะนำ Build Guide นะครับสำหรับ Starter วันแรกๆนะครับด้วยคลาส rogue นะครับ เปลี่ยนเป็น marksman นะสกิลที่ใช้ในการเก็บเลเวลแล้วก็เก็บ Blessing ใน Empower ตอนนี้อยู่ Empower Monolith นะครับ ก็คือสกิลใหม่ล่าสุดของ rogue heartseeker นะครับ gameplay ก็ค่อนข้าง smooth เลยนะครับ มีของ unique ที่จำเป็นใน build 1 ชิ้น 2 ชิ้นถ้ามีเงินนะครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับการเก็บเลเวลเนี่ยจะมี 2 ลิงก์นะครับ ลิงก์แรกจะเป็นตอนที่ยังเดินเนื้อเรื่องยังใช้ Dragonsong ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ Puncture Transition ไปจนใช้ heartseeker ได้ตอนตัวละครเลเวลประมาณ 40 กว่าๆนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะใช้ heartseeker เป็นสกิลหลักตลอดเลย ที่เวอร์ชันนี้ของ Build นะครับ กดปุ่มเดียวนะครับ นอกจากสกิลหลบ สกิลเคลื่อนที่เนาะ สกิล damage กดปุ่มเดียวนะครับ ไม่ต้องแปลกใจถ้าลูกธนูเราสีไม่เหมือนกัน ผมใส่ skin อยู่นะครับ นี่ก็จะมาลองดูว่าเราบิวเราเนี่ยเหมาะกับการ farm node แบบไหนนะครับ ขอบคุณสำหรับ raid จากคุณกายด้วยครับ node ที่เหมาะกับการ farm ของเรานะครับ แล้วผมก็จะ spec แต้ม Weaver Will เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือ Arena นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าใน Arena ที่ boost มาเนี่ยมีแชมเปี้ยนเยอะๆเนี่ย play style เราจะ smooth ไหมนะครับ ลองดูแล้วกัน
Not happening.
หน้าที่ของเรานะครับคือการใช้ Heartseeker นะครับเล็งมอนที่อ่อนนะครับฟังไม่ผิดนะครับ ถ้าเล็งได้ถ้าเล็งทันนะฮะให้เล็งมอนที่อ่อน แล้วหันหน้าไปก็คือเดินไปเรื่อยๆนั่นแหละนะปกติ ที่มอนตัวนั้นๆ ฝูงนั้นๆนะครับสกิลอื่นๆที่ set trigger ไว้มันก็จะออกมานะครับ ก็จะมีอารมณ์ smooth มากๆในการเคลียร์ map ทั่วๆไปนะครับ ใช้ shift เวลาว่างๆ เพราะว่าหลังใช้ shift ก็จะได้โบนัส move speed แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเจอกับมอนที่ค่อนข้างเก่งนะครับ เราอาจจะวางตัวของ Smoke Bomb นะครับ เพื่อ boost defensive layer ของเราขึ้นมานะครับสำหรับตัว defensive layer ก็จะมีเลือด resistant glancing blow dodge นะครับ แล้วก็ stack shroud ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น dark shroud หรือว่า silver shroud นะครับ ก็ทำให้บิวของเราจริงๆ เนี่ยไม่ได้บางมากจนเกินไปนะครับใน monolith แล้วก็กับบอสนะครับสกิลก็มีความคล่องตัวค่อนข้างสูง โยนนะคุณกายบอกโยน ขอบคุณมากนะทำไมถึงเป็น arena จริงๆ ผมเป็นคนชอบ farm map arena อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเคลื่อนที่ เราได้มอนเต็มจำนวนตลอดเวลา เพราะว่ามอนมันวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างการ farm arena แล้วว่าทำไมถึงอัพWoven เป็นแบบ arena ไว้นะครับ ทีนี้เรามาลองดูบอสประจำไทม์ไลน์กันบ้างนะครับต้องบอกว่า Corruption ของบอสมันยังต่ำอยู่นะอาจจะไม่ตื่นเต้นมากสำหรับละกรนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้บิวมีเคลียร์ที่ดีแล้ว damage build ใน damage เดียวก็ไม่แย่นะฮะ
Not happening. Not happening.
ตายนะครับ ผมขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจตายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงกันอีกรอบนะ ลงไม่ได้นะครับ ก็นะ ขออนุญาตแล้วกัน part นี้ไม่ตัดนะครับ เพราะจะให้เห็นว่าถ้าไม่หลบ skill ก็
Not happening.
โดน one shot ได้อยู่นะ ขี้เกียจตัด พอดีว่าถ้า fail ใน map บอสเดี๋ยวนี้แต้ม corruption มันลบ พอมันลบแล้วมันไม่ถึงเกมขั้น ต่ำก็เลยสแปมบอสสู้ซ้ำไม่ได้
Not happening.
ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ บิวไม่ได้มีปัญหานะฮะอย่าเพิ่งกังวลนะครับ skill issue ล้วนๆ
Not happening.
สำหรับ unique ที่ใช้ใน build นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dragonsong หรือมอน รองเท้านะครับ หาค่อนข้างง่ายนะครับ เป็น unique ที่ ไม่หายากนะหล่นเกินกลาด เพราะจริงๆแล้ว จะ farm หาเองแล้วค่อยเข้า build ตอนที่ drop ผมว่าก็โอเคนะครับ ผมก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกัน ใช่ไหม drop เองนะครับ drop เอง เฮ้ยอันนี้มันนับว่า trade เพราะว่าของที่เอามา craft trade มา โทษที ลอง Eye of the Storm อีกรอบแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกสักรอบ
An abyss below. Entertain me.
Is that the best you can do?
นะก็ประมาณนั้นนะครับ รอบแรกอาจจะตะกุกตะกักนิดหน่อย มันก็เป็นละกรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโอโลบิสนะว่าถ้าเป็น skill ที่ห้ามตายนะครับ fail ยากนะ fail ง่ายนะครับ ตายง่ายเราจะมีปัญหาขึ้นไหม จริงๆแล้วบอกว่าโอโลบิสน่าจะง่ายกว่าบอสมี phase เยอะ เพราะว่าเรายืนทำ damage ได้เลยนะครับ skill มันสุ่มนะเพราะฉะนั้นถ้าผมเจอ skill ที่ตึงๆก็อาจจะ ทรมานหน่อยนะ แอบเข้า phase เร็วไปนิดนึงนะโอโลบิส เรียบร้อยนะครับสำหรับโอโลบิสเราจะเห็นว่าบอสที่ไม่มี phase immune เนี่ยนะครับ skill ยังละลายได้อยู่ นะถ้าสนใจเข้ามาเล่นนะครับ ลิงก์ใต้ก็จะเป็นลิงก์เวอร์ชันปัจจุบัน นะครับ แล้วก็ ลิงก์เวอร์ชันเก็บเลเวลวันแรกนะครับ จะมี 2 ลิงก์นะสำหรับเวอร์ชันปัจจุบันของก็จะตรงกับที่ใส่เลย แล้วก็ passive ก็จะมีลำดับ ไม่มีลำดับการอัพโทษที เพราะเป็นแบบสำเร็จรูป แต่สำหรับเวอร์ชันเก็บเลเวลเนี่ยคุณสามารถเลื่อนตัว passive ดูได้นะครับ ว่าอัพอะไรก่อนอะไรหลัง อย่างนี้ ลากดูนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ Heartseeker Dragonsong นะเดี๋ยว build นี้จะ transition ไปเป็นธนูน้ำแข็งแหละนะคิดว่าที่ late game น้ำแข็งสเกลได้ดีกว่า แต่ตอนนี้เราใช้ Dragonsong เพราะว่ามันเก็บง่ายหาง่าย แล้วก็ farm สนุกในช่วงแรกๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ